สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแอดมินก็จะพามาในแนวทางสำหรับสายวิ่งรูดนะคะพี่น้องค่ะสำหรับสายวิ่งรูดนะคะ ก็จะมี 2 7 3 4 6 นะคะ แล้วก็จะเป็น 0 นะคะ ว่าจะเอาแค่ 0 อย่างเดียวนะคะ ก็เติม 6 ไปด้วยนะคะ เงินไหลก่อนออกไปนะคะ ก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ